ค่ะก็สวัสดีนักศึกษากศน.ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ กับครูสิภาพรเสนาอุดรนะคะ ในวิชาทักษะการเรียนรู้ทร21001นะคะ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ เราจะมาเรียนกันวันนี้นะคะ ในเรื่องของการจัดการความรู้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวัตถุประสงค์ของการจัดการ เรียนการสอนของเราในวันนี้นะคะ มีอะไรค่ะ ก็คือเพื่อให้นักศึกษานะคะ เห็นความสัมพันธ์ของกระบวนการจัดการความรู้กับการนำไปใช้ในการพัฒนาชุมชนแล้วก็การปฏิบัตินะคะ ค่ะสำหรับการจัดการความรู้เนี่ยก็จะ มีความหมายไว้แล้วนะคะว่าการจัดการกับความรู้เนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ที่มีอยู่ในตัวคนและความรู้เด่นชัดนำมาแบ่งปันให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและองค์กรด้วยการผสมผสานความสามารถของคนเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสมมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนางานพัฒนาคนและพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะคะ ค่ะ สำหรับ ความรู้เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทกันนะคะก็คือ1ประเภทที่1นะคะก็คือความรู้เด่นชัดเนี่ยเป็นความรู้ที่เป็นเอกสารตำราคู่มือในการปฏิบัติงานหรือสื่อต่างๆกฎเกณฑ์กติกาข้อตกลงตารางการทำงานบันทึกจากการทำงานความรู้เด่นชัดเนี่ยจึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความรู้ในกระดาษนะคะค่ะอันที่2นะคะก็จะเป็นความรู้ซ่อนเร้นหรือความรู้ฝังลึกนะคะก็จะเป็นความรู้ที่แฝงอยู่ในตัวคน พัฒนาเป็นภูมิปัญญาฝังอยู่ในความคิดความเชื่อค่านิยมที่คนได้มาจากประสบการณ์การสั่งสมมานานหรือเป็นพรสวรรค์อันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่มีมาแต่กำเนิดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความรู้ในคนนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ยากนะคะไม่สามารถ แลกเปลี่ยนมาเป็นความรู้ที่เผยแพร่ได้นะคะต้องเกิดจากการเรียนรู้ร่วมกันผ่านการเป็นชุมชนเช่นการสังเกตการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างการทำงานนะคะค่ะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นความสำคัญของการจัดการความรู้นะคะหัวใจสำคัญของการจัด ความรู้ก็คือการจัดการความรู้ที่มีอยู่ในตัวบุคคลนะคะโดยเฉพาะความรู้ที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานจนงานประสบผลสำเร็จกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคนกับคนหรือกลุ่มกับกลุ่มนะคะจะก่อให้เกิดการยกระดับความรู้ที่ส่งผลต่อเป้าหมายของการทำงานนั่นก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพของงานคนเกิดการพัฒนาและ ส่งผลต่อเนื่องไปถึงองค์กร เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ผลที่เกิดขึ้นกับการจัดการความรู้จึงถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาบุคลากรในองค์กรซึ่งประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อบุคคลกลุ่มหรือองค์กรนะคะ อันต่อมานะคะ ก็จะเป็นหลักการของการจัดการความรู้เนี่ยก็จะมีหลักการสำคัญอยู่ด้วยกัน 4 ประการดังนี้นะคะ ก็คือ 1 ประการแรกเลยนะคะ ก็คือ ให้ความหลากหลายทัศนะ หลากหลายวิถีชีวิต ทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ การจัดการความรู้ที่มีพลังต่อต้องทำงาน โดยคนที่มีพื้นฐานแตกต่างกัน มีความเชื่อหรือวิธีคิดที่แตกต่างกัน แต่มีจุดรวมพลังคือมีเป้าหมายอยู่ที่งานด้วยกันนะคะ ถ้ากลุ่มที่ดำเนินการจัดการความรู้ประกอบด้วยคนที่คิดเหมือนเหมือนกัน การจัดการความรู้จะไม่มีพลังในการจัดการความรู้นะคะ แต่จะมีพลังมากในคนที่มีความคิดแตกต่างกันหลากหลาย มีคุณค่ามากกว่าความคิดที่เหมือนกันนะคะ ค่ะประการที่2เลยนะคะ ก็จะเป็น เรื่องของการร่วมกันพัฒนาวิธีการทำงานในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อบรรลุประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่กำหนดไว้ ประสิทธิผลจะประกอบด้วยองค์ประกอบด้วยกัน 4 ประการนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบที่มีด้วยกัน 4 ประการมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1. การตอบสนองความต้องการ นวัตกรรม ขีดความสามารถของบุคคลนะคะ และองค์กร อันนี้ก็คือจะเป็นอันที่ 3 อันที่ 4 คือข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ ค่ะมาดูประการที่ 3 ในหัวข้อใหญ่กันเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทดลองและการเรียนรู้ เนื่องจากกิจกรรมการจัดการความรู้ เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์จึงต้องทดลองทำเพียงน้อยๆ ซึ่งถ้าล้มเหลวก็ก่อเกิดผลเสียไม่มากนัก ถ้าได้ผลไม่ดีก็ยกเลิกความคิดนั้นนะคะ ถ้าได้ผลดีจึงขยายการทดลอง คือปฏิบัติมากขึ้นจนในที่สุดขยายเป็นวิธีทำงานแบบใหม่หรือที่เรียกว่าได้วิธีการปฏิบัติงานที่ส่งผลเป็นเลิศนั่นเองนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ประการที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือ นำความรู้จากภายนอกนะคะ อย่างเหมาะสมเนี่ย โดยต้องถือว่าความรู้จากภายนอกเนี่ยยังเป็นความรู้ที่ดิบอยู่ ต้องเอามาทำให้สุกให้พร้อมใช้ตามสภาพของเรา โดยการเติมความรู้ที่มีตามสภาพของเราลงไป จึงจะเกิดความรู้ที่เหมาะสมกับเรา ให้ต้องการใช้งานนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าครูจะสอนในรายวิชา ทักษะการเรียนรู้เหมือนเดิม แต่จะเป็นเรื่องอะไรเราต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ